ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้เช้าๆก็พาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนเสียบข้างครับ ที่อาจารย์ผมมาเสียบให้ ในสวนของเถ้าแก่ ท่านหนึ่งครับ เป็นสวนทุเรียนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้คือ เอาต้นทุเรียนพื้นบ้านครับมาลงไว้ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากตัดยอดไปเป็นยอดทุเรียนพื้นบ้านนะฮะเราตัด ยอดออกไปประมาณ 1 อาทิตย์ เนื่องจากมันเราเสียบข้างติดแล้วครับ เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิงนะฮะ พอเรา สังเกตเห็นว่ามันติดแล้ว เราก็ตัดยอดไปเลยครับ ตัดยอดทิ้งไปเลย 3 วันเราแกะแผลแล้วเราก็ตัดยอดเลยครับ หลังจากผ่านไป 1 อาทิตย์ครับ ตุ่มตามขึ้นเริ่มแตกอย่างรวดเร็วครับ เรามาดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้อาจจะไม่ติด ในครั้งแรกครับ ครั้งแรกไม่ติดเนาะมันจะดำไปเลยครับ เราก็ทำการ เสียบได้เลยครับ เนื่องจากมันมีพื้นที่เปิดให้เราเสียบ ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ในการเสียบ เนื่องจากมัน อยู่ในช่วงของมรสุมเข้าครับ อาจารย์ผมเสียบติดประมาณ 90% ขึ้นครับ ครับเพื่อนๆครับ ลองสังเกตดูว่า ต้นที่ไม่ติดคือเรายังไม่ตัดยอดนะฮะแต่ต้นนู้นจะเป็นท็อปลงราก มีอยู่ต้นเดียวครับในสวนที่ท็อปลงราก ต้นนี้ก็ไม่ติดก็ทำการ เสียบซ่อมครับ เนี่ยครับหลังจากผ่านไป1อาทิตย์ในการตัดยอดมันก็ประมาณนี้แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ ประมาณ 3-4 เดือนครับ ยอดที่ เราเสียบไว้มันก็จะ เกือบจะเท่าต้นหลักมันคือต้นทุเรียนพื้นบ้าน มันจะโตเร็วครับ นะครับคนดูแลสวนก็ตัดหญ้าอยู่ครับ การเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้านที่สมบูรณ์เนี่ยครับการไว้กิ่ง เป็นกิ่งทุเรียนพื้นบ้านไว้เพื่อให้ มีการสังเคราะห์แสงและส่งอาหารไปยัง กิ่งที่เราเสียบ อย่างน้อยๆก็ต้องมี2กิ่งครับ เพื่อให้เพียงพอในการ ส่งอาหารไปยัง กิ่งที่เราเสียบไว้ ขนาดจะเท่ากันหมดครับ ประมาณเดียวกัน มีการแตกใบ ซึ่งใบที่มันแตกตุ่มตาที่เราเลี้ยงไว้ 3-4 ตา เดี๋ยวเราก็ต้องมาเลือกอีกทีครับ ให้มันแทงยอดออกมาก่อนครับ แล้วก็เลือกตาที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตายอดที่มันสมบูรณ์ที่สุด เราก็จะเอากิ่งตาข้างล่างออก ให้มันส่งเป็นยอดเดียวเลยครับ ในโซนข้างบนนี้ เจ้าของสวนเขาติดตาเป็นกิ่งมูซันคิงทั้งหมดครับ เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิงทั้งหมดเลย ส่วนโซนข้างล่างนู้น โซนข้างล่างนู้นก็จะทำเป็นหมอนทองครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางนู้นอาจจะเป็นทุเรียนเบญจพรรณ เพื่อให้มีความหลากหลายในตลาดครับ ครับ ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ มันนำมาสู่การเสียบที่เปอร์เซ็นต์ที่ติดง่ายครับ เนี่ยครับ มีสี่ตาเนาะ แล้วก็เริ่มแทงยอดเป็นใบแล้วครับ อาจจะพาเพื่อนๆมาชมได้ไม่ทุกต้น แต่ก็พยายามเดินดูครับ การพัฒนาการของยอดตาหลังผ่านไป 1 อาทิตย์ในการตัดต้นทุเรียนพื้นบ้าน ส่วนทุเรียนนี้ทำได้สวยงามมากครับ เป็นการยกลูกฟูกขึ้นมา ความกว้างของลูกฟูกก็ประมาณ 5-6 เมตรครับ 5-6 เมตร เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน เพื่อนๆครับ จำนวนต้นต่อแถวก็ตกอยู่ราวๆ 13 ต้นครับ เนื่องจากพื้นที่เราวัดระยะ 8 ไม่ใช่ 8 สิครับ 9 คูณ 9 ครับ ระยะต้น 9 ระยะแถวก็ 9 แล้วเราปรับเป็นฟันปลาครับ สลับฟันปลา มันก็จะได้เกือบ 10 เมตรครับ ระยะต้นนี้ไปถึงอีกแถวหนึ่งต้นนี้ก็เกือบ 10 เมตรครับ เป็นการสลับฟันปลา ซึ่งพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางนี้ เราต้องดูทิศทางด้วยครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะครับ ก็ตกทางทิศนี้ แสงก็จะลงได้อย่างเต็มที่ครับ ระบบน้ำก็ต่อท่อหลักมาเนาะ ท่อหลักขึ้น 1 นิ้ว มีบอลวาล์วแล้วก็ออกท่อ PE ครับ 32 มิล 32 มิล แล้วก็มาขึ้นต้นเลยครับ ขึ้นต้นเป็นหัวงูเห่า หัวพ่นงูเห่านะครับ ขึ้นสี่หุนครับ ประมาณ 90% ครับที่ติด นะครับ ยอดตาก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับ ผมก็เสนอมาหลายคลิปมากแล้วครับ การทำสวนทุเรียนในแนวของการเสียบข้าง ซึ่งเราจะเสียเวลา ไอ้เพื่อนมาครับไอ้เพื่อนเกาะยอดแล้ว แต่ยอดหักไว้ ครับ การทำทุเรียนในแนวของการเสียบข้าง มันจะเสียเวลาครับในช่วงของการเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้าน แต่การเสียเวลานั้นมันอาจจะทดแทนด้วยความคงทนถาวร และก็การเจริญเติบโตที่รวดเร็วครับ ก็ลองให้เพื่อนๆลองวิเคราะห์แยกแยะดูว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่เราขนาดไหน ซึ่งต้นพันธุ์เราก็ไม่ต้องเสียเงินในการซื้อมา โดยการเอาทุเรียนพื้นบ้านครับมาลงไว้ การลงทุนในช่วงแรกมันสูงครับ การทำสวนทุเรียน ซึ่งต้นพันธุ์อาจจะต้นขั้นต่ำก็100เนาะ100 200 300ก็ขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์ที่เรานำมาลง ไม่เหมือนกับต้นทุเรียนพื้นบ้านเรามาลงไว้ เราจะเอากิ่งพันธุ์อะไรมาเสียบ เราก็เอามาเสียบได้เลย แต่ต้องใช้ฝีมือในการเสียบต้องศึกษาครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ